เจน เจนเอ๊ะ เจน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 
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซอร์ไพรส์ แฟมิลี่ นะคะ วันนี้ ตาโอพาลูกชิ้นมาเดินเล่นค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย ไม่ได้พาออกมาเล่นหลายวันแล้ว วันนี้ฝนไม่ตก พาออกมาดีใจใหญ่เลย วิ่งไม่หยุดเลย โอ้ย ไม่รู้คนลากหมาหรือหมาลากคน ฉี่ซะน้อย คงเหงาเลยเนาะเพราะว่าทั้งวัน เขาอยู่คนเดียวเลยอะ อยู่บ้านคนเดียว พ่อแม่ก็ไปทำงาน พี่สะใภ้ก็ไปโรงเรียน ตากับยายก็อยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ไปรับหลานบ่ายสามโมง กลับมาจากโรงเรียนก็มาแวะ อยู่เป็นเพื่อนเขาจนกว่าแม่เขาจะมา มาจากโรงเรียนลูกชิ้นก็จะดีใจใหญ่เลย ดีใจมาก มีเพื่อนแล้ว ถ้าวันไหนฝนไม่ตกตาโอก็จะได้พาออกมาเดินอย่างนี้แหละ เขาก็จะดีใจ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยอ่ะ ไม่มีวันไหนที่ฝนไม่ตก ตอนนี้ไม่ตก เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะตกเนี่ย ลูกชิ้นก็ไม่ค่อยได้ออกมาเนี่ย พอออกมาเป็นยังไงเนี่ย โอ้ดีใจใหญ่เลย ฉี่ โอ้ย ตรงไหนก็ฉี่ไปหมด ฉี่เป็นสิบสิบครั้ง ดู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  ความสุขของเขาล่ะ อือหือ เป็นไงล่ะ มาก็ดีอกดีใจดูสิ แดนใหญ่เลย ฉี่ไม่รู้กี่รอบแล้วนะลูกชิ้น โอ้ย น้ำจะท่วมไหมเนี่ย ฉี่ขนาดนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่า เอาเข้าไป ปล่อยเข้าไป สนามนี้ทั้งสนามเป็นของเรา เป็นของลูกชิ้นคนเดียว ไป ลูกชิ้นจะพาไปทัวร์ครับ สวนสุขภาพครับ ออกกำลังกายสักหนึ่งรอบนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ ช่วงนี้ฝนตกลูกชิ้นไม่ได้มาออกกำลังกายเลยครับ ตาโอก็ไม่ค่อยได้มาเลยครับ พ่อก็หยุดบ่อยหลายวันด้วย บางทีเป็นอาทิตย์ ไม่มียายจ๋ากับตาโอไม่ได้มาเลย นี่วันนี้จัดเต็มเลยครับ ตาโอพามาเดินจัดเต็มเลยครับ สร้างกล้ามเนื้อให้ขาครับ ไป จูงคนไปไหน เอา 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 ความสุขของเขาล่ะ วันนี้ปล่อยเขาหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็น่าจะฝนตกอีกอ่ะ ไม่ได้มาอีก จัดเต็มเลยครับ เอาที่สบายใจนะครับ ครับ โอ้ย ทำอะไร อายไหม อายไหมอ่ะ อายไหม โอ้ยโอ้ย ยายเอะอายแทนลูกชิ้นจริงๆเลย ทำอะไรเนี่ย ตาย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  ไปกลับบ้าน กลับบ้านได้แล้ว เดินนานแล้วนะ กลับบ้านได้แล้วครับ แวะอีกแล้ว แวะอีกแล้ว ตาโอค่ะ ลูกชิ้นไม่เหนื่อย แต่คนพามาเริ่มเหนื่อยแล้ว ไปกลับบ้านกัน เมื่อก่อนตอนยังไม่มีลูกชิ้นนะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ เซอร์ไพรส์ก็โตแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว เขาโตแล้วเขาก็เริ่มห่างๆ พอมีลูกชิ้นมาก็เหมือนมีเด็กมาเพิ่มอีกคนนึง ก็มีสีสันขึ้นมา น่ารักดี เมื่อก่อนยายไม่ค่อยชอบเลยนะ หมาเนี่ยไม่ใกล้เลยอ่ะ ก็คิดว่าโอ้ยจะดูได้ไหม พอแม่เซอร์ไพรส์พามาเลี้ยง อืม เห็นเขาทุกวันทุกวันเนอะ เขาก็น่ารักดีเนาะ แล้วลูกชิ้นนี้เป็นหมาที่แบบว่าไม่เห่าเลยอ่ะ ยายไม่เคยเห็นเขาเห่าเลย ไปเที่ยวไหนตามห้างไปไหนก็แล้วแต่ไม่เห่าเลย หิวก็ไม่เห่า เป็นอะไรก็ไม่เห่า คิดว่าจะเป็นใบ้ซะแล้ว มีอยู่วันนั้นไม่รู้เป็นยังไง เห็นหมาเดินผ่านหน้าบ้านได้ยินเสียงหมาผ่านมาได้ยินเสียงหมาแว่วๆมาโอ้ยเห่าทำเป็นขู่เขา เก่งเหลือเกินตัวแค่นี้ดูสิเนี่ย พากลับบ้านก็จำทางดูตาโอปล่อยปล่อยตั้งแต่ปากทางเลย เขาก็รู้เนาะเขาคงจำกลิ่นฉี่ของเขาแหละเนาะ มาบ่อยๆเขาคงจำได้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนซอยไหนเนี่ยเห็นไหมตั้งหลายซอยก็ยังจำได้ ก็เป็นสีสันนะ ตาโอก็ดูหน้าตาโหดๆอย่างนั้นก็ไม่น่าจะ ชอบหมาเออพอเลี้ยงไปก็ ชอบกลมกลืนไปเนาะ เอ็นดูน่ารักดี เนี่ยยายก็ถ่ายเก็บไว้ก็เลยทำตั้งแต่มีลูกชิ้นก็เลยทำให้ยายรู้สึกอยากจะทำเก็บบันทึกเก็บเป็นไดอารี่เอาไว้ใน YouTube เผื่อสักวันเนาะไม่มีเขาอะไรอย่างนี้เนาะ เก็บเอาไว้ดูเวลาคิดถึงเขาจะได้เปิดดูเนาะ เนี่ยถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วครับโอเคนะครับ
ล็กน้อยแล้วกันฮะเออ เผื่อใครยังไม่ได้ไปดูคลิปที่อาหญิงเอ้ย
คิด
มาแล้วฮะแล้วในคลิปเขาอ่ะเขาจะคลิกขวาใช่ไหมเนี่ยแล้วจะขยับ
มาดูมันจะจับดูได้ใจ มันยังจับอยู่นะในกล้อง
อ่าพัดลมได้อ่ะแต่อันเนี้ยฮะคือไม่ได้เลยนะทำอะไร
มีดก็ไม่เก็บ
มันก็ยังจับไกลมันจับไกล
กับพัดลมไม่ได้เลย
มีดก็ไม่
คือถ้า
อยู่
ได้ปล่อย
หญิงเดาฮะคลิปที่มันไวรัลใน
จับไกลอยู่กล้องอ่ะ
TikTok หรือว่า Shorts เนี่ยมันน่าจะเป็น mod หรือว่าไม่ก็เป็นการปรับแต่งโค้ดตัวเกมหรือไม่ก็อาจจะเป็นของ
เอ๊ะ
patch เก่าๆอะฮะถ้าใครสมมติว่าเคยทำเองแล้วมันได้อะก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยฮะว่าเล่นกันใน patch ไหนส่วนอาหญิงก็อยากเล่นได้เหมือนกันนะสิ่งที่อาหญิงอยากจะลองต่อไปก็คือจะลองให้คนอ่ะมันโดนกับดักเราแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อเรื่อยๆอะฮะเอออยากจะรู้ว่ามันจะเปลี่ยนได้สักกี่รอบนะ
อ่านี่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  เจ๊นี่ เอ๊ะเจ๊ อะไรคอไก่เว้ย
คือ เราเหมือนว่าไม่ไม่ไม่วางไม่ติดกับดักอะไรเนี่ยเอา
หอหอมไก่หอมไก่ร้อย
เออทำไมมันดูตุ้งติ้งจังเลยฮะเอ้ยอ่ะอ่ะมันมาแล้วฮะด้วยชุดพละฮะ
อยากกินไก่ ไม่จับยายแล้ว
อ่าใส่ใส่น้ำมันฮะ
ตัดขนแล้วตัดขนแล้วคือเป็นไงหล่อไหมคือ
ระวังกับดัก เอ้าเวนไม่เห็นเฮ้ย เอ้าแต่ก็โดน เฮ้ยอะไรเนี่ยตอนนี้ให้หญิงติดตั้งเป็นกับดักทั้งหมดแล้วนะทั้งภาคพื้นแล้วก็ภาคดาดฟ้าฮะ
กินไม่เลิก ติดใจคอไก่แล้ว กินไม่เลิกติดใจคอไก่แล้ว
ต้องให้คลิกๆนะมันจะคลิกๆได้ไวนี่ได้แล้วฮะสี่อัน
ออกอากาศ
เอ้า
ใจคอไก่แล้ว
รอดูฮะเผื่อมันจะมีบงมีบั๊กนะ
ได้ติดใจคอไก่แล้วทีนี้ไม่ต้องซื้อแล้ว
เดินขึ้นเข้ามามาเป็นขบวนเออพูดผิดเอาเอาเอา
น่องไก่ซื้อคอไก่ดีกว่า
เอาเอามันมันหลบมันห มันหลบได้หมดเลยแล้วให้หญิงอ่ะจะลองวางกับดักสะพานนะรุ่นจะเข้ามา
ไปทัวร์
แล้วต่อไปให้หญิงอ่ะก็จะให้น้องที่มีขาแมงมุมเนี่ยฮะ
ทัวร์รอบบ้านเพราะว่า ไม่ได้มา
วางที่ไปครับ
หลายวัน
อ่ะไปฮะ
แม่แม่เซอร์ไพรส์ก็หยุดงาน
เอาอีเซนไปมันเหมือนจะโดนแต่ก็ไม่โดนฮะอาจารย์มันจะเดินเข้ามา
ดูสิ มีต้นอะไรตายไหม
ไหนเอ่ยเออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ
ดูดู มะละกอ อันนี้ต้นอะโวคาโด กล้วย กล้วยแก่หรือยังแก่แล้ว มีแค่สองหวี แก่แล้ว มีสองหวีเอง ดูเครือนี่อู้เครือนี้ยาว เครือนี้ยาวหน่อยสุดแล้วด้วย โอ้ย ใบกะเพรา ทางนั่ง มีหัวควร มีลูกอยู่นะหัวควรพอได้กิน มีลูก มีลูกอยู่นะดกด้วย มะละกอ อันนี้ใบกะเพรา ตายหมดแล้วใบกะเพรา มะละกอต้นนี้ดกมากฮอลแลนด์ต้นนี้ฮอลแลนด์ ดก สูงแล้วต้นนี้ก็มาแทนเลยแต่ไม่ใช่ฮอลแลนด์ ต้นนี้ไม่ใช่ฮอลแลนด์ ฮออะไรไม่รู้ฮอลิคอปเตอร์ ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ดกอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ฮอลแลนด์ ก็ร่วง พอหลายต้น กล้วย กล้วยต้นนี้ก็กล้วยน้ำว้าฝั่งโน้นกล้วยหอมทอง ฝั่งนี้ดูเป็นปีอยู่นะเนี่ย ปีกล้วย อันนี้ก็ กล้วยน้ำว้า มะละกอต้นนี้มีลูกเดียวจะยังไงอยู่จะอยากมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ อันนี้ก็มะม่วงอันนี้น้ำดอกไม้ อันนี้ต้นนี้แหละ ถูกใจมากเลยต้นนี้ สวยมาก สวนพอได้ปลูกอะไรกิน ต้นนี้ก็ดกอยู่นะ ต้นนี้ก็ลองจากต้นนี้ปลูกสำรองเอาไว้เดี๋ยวต้นนี้ก็สูงแล้ว เผื่อว่าไม่มีลูกก็จะได้ลูกความหวัง เดี๋ยวคิดว่านี้ คิดว่านี้เด็กมากเลย คิดว่านี้โอ้ โอ้ วันนี้ตาโอก็ไม่ได้เจอลูกชิ้นหลายวัน เห็นทรงผมใหม่ของลูกชิ้น โอ้ย เอ็นดูกันคิดถึงกันเหลือเกิน นั่งหวีผมให้กัน ไม่รู้ว่าหมา <laughs> ชอบหรือหมาไม่ชอบ หน้าตาลูกชิ้นเหมือนจะหงุดหงิดอยู่นะ หงุดหงิดหรือชอบหรือง่วงหรืออะไรยังไง หวีไม่เลิก ตอนขนยาวไม่อยากจะหวี พอขนสั้นๆ โอ้โห หวี เจ็บไปหรือเปล่า ถามหมาบ้างหรือเปล่า ลูกชิ้น โอ้ย สงสาร สงสารลูกชิ้นมากเลย เอายายมาแล้ว ตาโอรีบถ่ายตากล้องมือไว อืม ถ่าย ถ่ายสีภรรยาซะหน่อย มาแล้ว โอ้โห ขยันจุงเลย ยายจ๋าขยันจุงเลย โอ้โห ทำความสะอาดสวนด้วย สามีก็นั่งหวีผมให้หมา ภรรยาก็ถือมีดไปฟันต้นไม้ หืม เหมาะกับหน้าที่ภรรยาหน้าที่สามีเหลือเกิน เอาเข้าไป ยายจ๋าก็เดินรอบบ้าน ตัดกิ่งใบไม้ ทำความสะอาดสักหน่อยล่ะค่ะ โอ้ย รกเหลือเกิน วันนี้ก็มาสะสางใบกล้วยใบอะไรรอบบ้านสักหน่อย มันรกมากเลย ทำให้มันโล่งๆเนาะ จะได้สบายตา เมื่อก่อนนู้นปลูกนะ ขยันปลูกดินแถวนี้ไม่ค่อยดีด้วย เหมือนดินในเมืองอะเนาะ เวลาเขาจะถมจะอะไรนี่มันจะเป็นเศษตึกอะ ข้างล่างเขาจะเอาพวกอิฐหินปูนทรายอะไรที่เขาตึกอะ ที่เขาทุบมาน่ะ เขาก็มาถมแล้วก็เอาดินปิดข้างหน้ามันเนาะ เพราะว่าดินในเมืองนี่มันเป็นดินที่แพง หาดินยากเนี่ย เวลาขุดลงไปก็จะเจอพวกหินพวกอะไรอย่างนี้ ปลูกต้นไม้มันก็ไม่งามมันก็ตาย เราก็ปลูกเข้าไป ขยันปลูกเข้าไปจนชนะมันอะ เมื่อก่อนนู้นปลูกอะไรก็ไม่ได้หรอก มะละกออะไรพวกกล้วยพวกอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้หรอก ขยันปลูกตายก็ปลูกตายก็ปลูกเนี่ย ก็เลยเออ ช่วงนี้เป็นยังไงปลูกก็ได้กินมั่งแล้ว ก็โชคดีหน่อย เพราะว่าเราไม่ยอมแพ้มันเนาะ ไปยอมแพ้มัน นี่ก็จะได้เวลาหกโมงแล้ว ใกล้จะได้เวลายายจะกลับบ้านแล้ว ยายก็ต้องรีบทำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดแถวนี้ พอมันมืดแล้วขับรถกลับบ้านแล้วยาก รถสิบล้อเยอะ เราก็แก่แล้วตาก็ไม่ค่อยจะดีเนาะ ต้องรีบทำรีบเก็บ ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ฝนก็ยังไม่หมด อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ มีบ้านไทยที่ฝนยังตกอยู่บ้าง แถวนี้ฝนชุกมากเลย ชลบุรีแถวเนี้ย อากาศก็เย็นกลางคืนไม่ได้เปิดแอร์เลย ช่วงนี้ อาการก็ไม่ค่อยจะดีมีน้ำมงน้ำมูกกันแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ยายก็จะกลับบ้านแล้วนะ บายบาย วันหน้าพบกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคน